30 ผลิตภัณฑ์ใน 8 จังหวัดภาคเหนือ ซึ่งก็จะเฉลี่ยอยู่ประมาณสัก3ราย 4 รายต่อ 1 จังหวัด แล้วก็จะให้กลุ่มเปราะบาง1รายในแต่ละปีนะคะ อย่างเช่น ปีนี้ปี 22 เนี่ยก็เป็นกลุ่มออทิสติกที่เข้าโครงการค่ะ แล้วก็จะประกอบไปด้วยนักออกแบบ ซึ่งเป็น1ต่อ1นะคะ นักออกแบบก็จะมาจาก 8 จังหวัดภาคเหนือ มาจากมช มทร พะเยาธรรมศาสตร์อะไรเงี้ยนะคะ ที่เด็กที่อยู่ใน 8 จังหวัดภาคเหนือก็จะมาเป็น ช่วยกับครูช่างในการคิดผลิตภัณฑ์ใหม่เพราะ
อย่างเงี้ยอย่างยกตัวอย่างให้อย่างเงี้ยเดิมใช่ไหมกับพอครูช่างเข้ามาช่วยภายใต้โครงการโคโยริสิ่งที่เกิดขึ้นหรือว่าทำให้ดีขึ้นกับผลิตภัณฑ์หรือว่าความ
ค่ะ ค่ะ
ยังไงบ้าง
เขาก็จะได้แต่เดิมเขาจะปักแค่นี้นะคะ
นอกเหนือจาก
อย่างเช่นเป็นข้าวก็เป็นเม็ดข้าวเป็นลายดอกไม้ก็ลายดอกไม้ดอกไม้ดอกไม้เต็มไปหมด ทีนี้พอเด็กเข้ามาเนี่ยก็มาช่วยคิดหนึ่งในเรื่องของรูปแบบนะคะ รูปแบบของตัว ผ้ากระเป๋าเนี่ยให้เป็นทันสมัยอย่างเงี้ยก็จะใส่พวกโทรศัพท์มือถือหรืออะไรได้ อันนี้บางทีถามว่าวัยรุ่นก็จะไม่ถือเพราะมันใหญ่เกินไปวัยรุ่นก็อยากจะถือเล็กๆหนึ่งทำอันเล็กๆสองไอตัวลายเนี่ยก็ให้เป็นธรรมชาติของพื้นที่อย่างเช่น อันนี้เขาก็จะเป็นทุ่งนา ซึ่งต้องเรียกว่าแต่ละชิ้นเนี่ยเป็นผืนเดียวในโลก เพราะเนื่องมาจากว่าแต่ละคนก็มีจินตนาการของตัวเองปักเข้ามา แล้วซึ่งการปักเนี่ยเขาก็จะให้ชุมชนที่อยู่ละแวกนี้ อย่างเช่นที่เราเห็นเมื่อสักครู่นะคะว่าเป็นเด็กนักเรียนที่อยู่ในชุมชนอยู่หมู่ 6อย่างเงี้ย ซึ่งเป็นเด็กอาขา จริงๆแล้วเนี่ยบ้านสันกองเป็นคนพื้นเมืองอยู่ แต่ถามว่าคนเรียนโรงเรียนบ้านสันกองไม่ได้เป็นคนพื้นเมือง คนพื้นเมืองไปเรียนในเมือง แต่กลายเป็นว่าเด็กชาวเขาอาขาซึ่งกลุ่มนี้เป็นกลุ่มที่อยู่ แต่เดิมเนี่ยเขาอยู่ดอยตุงมาก่อน แล้วก็พอดอยตุงสร้างเนี่ยเขาก็ให้คนพวกนี้อพยพมาอยู่ในเมือง เขาก็เลยมาอยู่ชุมชนที่นี่แต่ความสามารถของพวกนี้มีเรื่องของการปักผ้า ก็เลยทางป้านิที่เป็นคนนำชุมชนนี้เนี่ยเขาก็เอาเด็กมาสอนเพื่อเป็นการต่อยอดจากผู้เฒ่าผู้แก่ที่มา
แล้วครูช่างเข้ามาตอนยังไง
ครูช่างของโครงการนี้หรือว่าไงคะ
ของที่นี่เลย
อ๋อของที่นี่เนี่ยเขาก็จะมาสอนรุ่นต่อรุ่น คือจากรุ่นเดิมที่เป็นอยู่อย่างเงี้ยตอนนี้เขาก็สอนเด็กอยู่ป.5 ป.6 ป.4 ป.5 เนี่ยมาพอเด็กเริ่มเป็นเขาก็ทำงานส่งมีรายได้ เด็กก็จะมีรายได้กับชุมชน ซึ่งงานเหล่านี้ที่เห็นอยู่ข้างในด้านโน้นก็มีนะคะเขาจะปักแล้วก็ปานี้ก็จะมีหน้าที่สอนปักแล้วก็มาแปรรูปแล้วก็เอาไป ตอนนี้ถือว่าเขาเป็นผลิตภัณฑ์โอท็อปของที่ค่อนข้างจะแข็งแรงมากที่นี่ จังหวัดมีงานก็ต้องมาเอาของเขาเนี่ยไปจัดแสดง
ตัวโคโยริเนี่ย การวัดผล กระบวนการที่เข้ามาช่วยเรื่องของงานพวกนี้ค่ะ ท้ายสุดอะไรที่มากที่สุดนอกเหนือจากการพาครูช่างมาสอนหรือว่าช่วยในการออกแบบเรื่องอะไรตรงไหนอีก
ถ้าถามว่าในคีย์ที่ ไม่เป็นเรียกว่าเป็นนามธรรมนะคะ ไม่ได้เป็นรูปธรรมเนี่ยสำหรับตัวเองคิดว่าองค์ความรู้ ที่ผลที่จะได้คือหนึ่งตัวครูช่างเนี่ยผู้ประกอบการเนี่ยเขาจะมีความรู้ดั้งเดิมเรื่องการปักแต่เรื่องการออกแบบเขาจะไม่เป็นขณะที่เด็กนักออกแบบเนี่ยมีไอเดียบรรเจิดจะทำกระเป๋าทำอะไรเงี้ยแต่ไม่มีประสบการณ์เรื่องพวกนี้เอาสองคนเนี่ยมาจับเรียนรู้ด้วยกันก็เกิดการเรียนรู้เด็กก็ได้มาเรียนรู้เกี่ยวกับเรื่องของงานปักงานทองานอะไรต่างๆในกลุ่มอื่นๆนะคะและขณะเดียวกันเนี่ย ทางครูช่างเองก็ได้มีการว่าจริงๆไม่คุณไม่ได้จำเป็นทำแค่2มิติคุณสามารถหลายท่านมาดูว่าทำไมภาพดูเป็น3มิติ ก็เกิดจากการที่มีทั้ง เด็กนักออกแบบแล้วก็ที่ปรึกษามาช่วยทำให้เขาก็เริ่มทำงานพัฒนาหรือแม้กระทั่ง ลายโน้ตนะคะลายหนังเนี่ยแต่เดิมเนี่ย
เด็กจะบอก
เขาขายงานเนี่ย เห็นไหมคะเป็น
สะพายเลยใช่ไหม
พวงกุญแจเนี่ยอันละ35 50 บาท ฝั่งขวามือเนี่ยคืองานเดิมฝั่งซ้ายเนี่ย งานเห็นไหมคะหลักพันขึ้น คือ 1,500 2,000 3,000 จากเข้าโครงการโคโยริทางซ้ายมือเนี่ยทั้งหมดเป็นงานโคโยริหมดเลยซึ่งเขาเนี่ยเอาตัวเนี่ยเข้าไปขอสัตสิทธิ์ก็จะรู้จักว่าเขาก็จะค่อนข้างจะเข้มงวดเรื่องสกรีนเอาตัวโคโยริโปรเจกต์เข้าไปเสนอปั๊บได้บูธไปขายของที่ไบเทคเมื่อปลายปีที่ผ่านมาอย่างเงี้ยค่ะ
ไปคุ้มเลย
ตัวเก้าอี้ที่เห็นมีไหนแล้วน้องโอ้ส้มโอ ส้มโอขายเก้าอี้ได้เท่าไหร่นะ
ได้80ตัวค่ะ
ตัวละเท่าไหร่
ตัว 2,990
แล้วแต่เดิมเนี่ยขายพวงกุญแจแล้วเท่าไหร่
อันละ35 บาทค่ะ
เนี่ยค่ะอันนี้ก็คือสิ่งที่น้องนี่จะเป็น case study ที่ค่อนข้างจะชัดเจนและมาอบรมเป็นโครงการแรกไม่เคยอบรมที่ไหนมาก่อน
ค่ะไม่เคยเข้าร่วมโครงการอะไรแบบนี้มาก่อน
ตรงนี้ใช่ไหมคะคนที่นิยมในพวก
อันนี้จะเป็นไซส์เล็กค่ะ
เอาไปตกแต่งร้านก็ได้
แล้วแต่พอเริ่มไปขายเนี่ย
ได้ไหม
มันเป็นหนังมันเลย
สิ่งที่ได้ ประสบการณ์ขึ้นมาเพิ่มเติมเท่าไหร่ บอกว่าเก้าอี้มันเตี้ยไป
เขาจะทำไซส์
รับน้ำหนักได้กี่กิโล
ถ้าเป็นตัวเล็กนี่จะได้80กิโลค่ะแต่ว่าตัวใหญ่จะได้120กิโลแล้วก็
อันนี้
อันนี้เป็นไซส์เล็กค่ะแล้วก็
แต่พอเริ่มไปขายเนี่ยเป็นไงบ้างคะ
ก็พอเริ่มไปขายก็กลุ่มผู้สูงอายุที่ไปที่เขาเกษียณนะคะเขาจะเป็นกลุ่มคนที่มีเงินใช่ไหมคะเขา อยากได้ตัวที่ใหญ่กว่านี้สูงกว่านี้เพื่อที่จะได้นั่งได้ง่ายขึ้นเนี่ยค่ะ
เขาก็เริ่มคิดแล้วว่าอ๋อโอเคงั้นก็คราวหน้าต้องทำตัวที่
ใหญ่ขึ้น
ใหญ่ขึ้นกับ
ตัวใหญ่ตัวสูงขึ้นเพื่อที่จะได้นั่งและลุกง่ายค่ะ
หรือแม้กระทั่งตัวตะกร้าน้องเอาตะกร้าต่อไปมาให้ดู
แล้วตัวใหญ่ราคาเท่าไหร่อ่ะ
พูดถูกเลย
ยังไม่ทำเลย
ยังไม่ได้ทำ
จะเตรียมออเดอร์แล้วเหรอคะ
อย่างนี้อาจารย์นะ
กัลยาศาสตร์เข้ามาช่วย
อาจารย์สุพล ไอ้เมื่อกี้ท่านอาจารย์พูดถึงเรื่องการคัดเลือก30กลุ่มแล้วเราให้โอกาส กลุ่มด้อยโอกาสหนึ่งกลุ่มอาจารย์ไม่ได้เล่าไว้ในรายงานสิ่งพวกนี้ต้องเล่าไว้ในรายงาน
บางทีการทำรายงานอ่ะมันเป็น
อันนี้เป็นตัวใหญ่
แต่ว่ามันมีไอ้แท็กซี่อะไรที่อยู่ข้างในต้องอยู่
อันนี้เป็นงานในโครงการโคโยริใช่ไหมแต่เดิมก็จัดเต็มไงคะจัดเต็มก็คือ
อันนี้เป็นของโครงการค่ะ
เป็นใบใหญ่ใบใหญ่จัดเต็มแต่ปรากฏว่าพอขายแล้วมันจะปล่อยยาก
เขาหิ้วหลังไว้เวลาจะเก็บใบชาใช่ไหมอาจารย์
ปล่อยยากค่ะ
ใช่แล้วทีนี้ไปเอาใบเล็ก
ใช่ ก็เลยสั่งย่อส่วนค่ะ
เด็ก
สั่ง
แล้วก็
แนวชอบ
ย่อส่วนมาใช่ค่ะพอสั่งย่อส่วนก็จะมีสองแบบค่ะลูกค้าบางคนก็ไม่ชอบแบบมีฝา
ก็
ค่ะแบบอยากแบบจะจ่ายตลาดอะไรเงี้ยค่ะเขาก็จะเอาใบที่ไม่มีฝา
แต่ยังเอาแปะไว้หน่อยเนี่ยโลโก้อาขาเขาจะมีตรงนี้คืออาขาค่ะสัญลักษณ์อาขา
นี่โลโก้เขาเหรอ
ค่ะก็เป็น
ไม่ค่ะ
ลายขาลายอาคา
สัญลักษณ์เป็นผ้าปักของอาขาค่ะ
ผ้าปักของอาคา
แล้วหนูก็ทำมาเหมือนเป็นโลโก้ของหนูเงี้ยค่ะ
อันนี้ขายเท่าไหร่
อันถ้าแบบไม่ 1,590อะค่ะ
1,500 เนี่ย <laughs>
โอ้
ขอโทษนะคะ
ไม่ธรรมดา
ตะกร้าเนี่ยเขาซื้อมาสัก100นะพี่ว่านะสัก100แต่พอใส่สายแล้วก็ใส่โลโก้อาขาก็คิดดูแล้วกันว่าจะได้เงินเท่าไหร่
ถ้าแบบมีค่ะ
ค่าไอเดียค่าไอเดีย
ถ้าแบบมีฝาก็จะ2,590ค่ะ
อืม
ระหว่างขายแบบวาง shelf กับขายที่ เว็บ
ในเว็บ
อ่า
อันไหนขายดี
ออนไลน์
ขายแบบออฟไลน์ค่ะขายแบบที่เราพูดกับลูกค้าจะได้ขายมากกว่าค่ะเพราะเราได้ present ในสิ่งที่เราถ่ายทอดลงไปในชิ้นงาน
ใน 100%นี่เป็นออฟไลน์สักเท่าไหร่
เป็นออฟไลน์ประมาณ90%เลยค่ะ
อ๋อ90
ที่ร้านใช่ไหมเนาะขายที่ร้าน
ใช่ ใช่ หนูจะออกตามงาน
ออกบูธ
นี่ไง
ค่ะออกบูธค่ะ
ออกบูธ
ออกบูธครั้งหนึ่งวันก่อนที่ไปที่ว่านี่คุ้มเลยเนาะ
ไปไบเทค
ใช่ค่ะ
แล้วไอ้ฝาเนี่ย
แบงคอก
ไอ้แบบเนี้ยแล้วเวลาเปิดยากใช้ฝาที่มันเป็นซิปได้ไหม
ถ้า
ซิปแล้วก็จะใช้ผ้านะเป็นซิปเนี่ยจะเป็นเนี่ยใช้เวลาเนี่ยก็รูดเอา
เป็น หนูจะไม่ค่อยถนัดงานซิปเท่าไหร่อะค่ะเพราะว่าซิปจะต้องใช้จักรแต่ว่าหนูจะถนัดเป็นงานสอยมืออย่างเงี้ยค่ะ
แล้วแบบเนี้ยหนูเปิด อ๋อ
อืม
งาน
อย่างกลุ่มเฉพาะที่เป็นออทิสติกเนี่ยเขาทำอะไรคะ
ออทิสติก
ปีที่แล้ว
ก็ปีถักมาคาเม่
ทำไม่คือ
มาคาเม่ก็คือถักเชือกอะค่ะคล้ายๆถักเชือก
อืม
แล้วเสร็จแล้ว
อืมทำเป็นรูปร่าง
พอเข้าโครงการเนี่ย ก็ให้เขามาขึ้นรูปเป็นกระเป๋าซึ่งแต่เดิมเนี่ย ผู้ปกครองเขาก็ไม่คิดว่าลูกตัวเองจะทำได้อันนี้คือเด็กออทิสติกค่ะ
อืม
แต่เดิมเขาก็ถือว่าถักแค่สายอย่างเงี้ยเขาก็ไม่เคยมาทำเป็นหัดเป็นขึ้นรูปแล้วก็มาตกแต่งเป็นเสื้อผ้าเป็นอะไร
แล้วก็ไปทำเป็นผลิตภัณฑ์
ใช่ใช่ค่ะที่จริงเนี่ยอันเนี้ยก็อยากจะคราวที่แล้วก็นัดว่าเนี่ยเขาก็มาแต่ง
อาจารย์และการสื่อสารกับออทิสติกใครเป็นคนสื่อสารหรือก็ให้เขาแสดงออก
เด็กออทิสติกคนนี้ก็ยังคือพอได้
สิ่งที่มีอยู่ มีกี่คนนะกลุ่มนี้
เขาจะเป็นกลุ่มอยู่ประมาณ10 กว่า20 คนแต่หมายถึงว่าคนที่เข้าอบรมเราจะคัดมาแค่หนึ่งเราก็ต้องดู
อ๋อ
ที่พอจะสื่อสารกับเราได้และจริงๆเนี่ยคุณแม่เนี่ยเป็นอาจารย์เกษียณอยู่ที่ราชมงคล ค่ะ
อายุเท่าไหร่นะคะ
60 กว่าแล้วค่ะ
หมายถึงออทิสติก
ไม่
เด็กนี่ประมาณ30แล้วค่ะ
เรียก
แต่ คืออันนี้คือนักออกแบบที่มาเป็น เด็กออทิสติกคนนี้ค่ะ ในรูปจะมีในหนังสือจะมีคู่กัน
ปีนี้อาจารย์เสนอไว้เป็นกลุ่มผู้สูงอายุ อาจารย์จะเลือกเฉพาะยังไงกับที่บอกว่าจะเป็นผู้สูงอายุจากภาคเกษตรผู้สูงอายุที่อยู่ในชุมชนอยู่แล้วหรือผู้สูงอายุที่เป็น
ครับผม ก็มี มี <laughs> อ่า ครับผม
ผู้ประกอบการ
หลัง
ผู้ประกอบการ
หรือว่าเป็นวัยทำงานที่อยากจะ
หางาน second job
มี อะไรแบบนี้ มันต้องเป็นเฉพาะ
คืองานข้อเสนออาจารย์เนี่ยมันหา pain point ไม่ได้เลยอ่ะที่เมื่อวานนี้ผู้ทรงใส่กันยับไปแล้ว
จริงๆต้องไปถอ
หา pain point ไม่ได้เลย
ดบทเรียนจากการ
ใช่นะ
เอาออทิสติกเนี่ยเอาเข้ากระบวนการมาเล่าเรื่องโพลิอันนึง
โครงการต่างๆที่ทำมา
แล้วก็ subset มาเป็นเรื่องออทิสติกแล้วให้ตัวกระบวนการแบบนี้ทำให้ค้นพบอะไรที่เป็นเครื่องมือในการที่จะไปวางกลุ่มเป้าหมายเฉพาะแล้วปีนี้อาจารย์เลือกผู้สูงอายุ อย่างเงี้ยค่อยๆไล่ลำดับมา
ผู้สูงอายุ